สวัสดีจ้า มื้อนี้จะพาทำปีกไก่อบซอสจ้า นี่ค่ะฉ่ำๆวาวๆหอมๆ อื้อฮือ สุดยอดค่ะ นี่ค่ะเครื่องปรุงนะคะ มีอูมามิ ซอสหอยนางรมนะคะ ซีอิ๊วหวานนะคะ ซอสปรุงรสเนี่ยค่ะ แล้วก็มีพริกไทยนะคะ ซอสมะเขือเทศนะคะ ซอสพริกนะคะ ทุกคนค่ะ แล้วก็เพิ่มความหอมนะคะ อันนี้ใส่เกลือนะคะ เพิ่มความหอมด้วย อ่า น้ำมันงานะคะ ทุกคนขาดไม่ได้มันจะหอมแรงค่ะ เสร็จแล้วก็เข้าเตาอบค่ะ คุเรงให้เข้ากันก่อนนะคะ หมักทิ้งไว้ สิบห้า นาที เข้าเตาอบนะคะได้เลยค่ะ แล้วก็บิดมานะคะ อบที่ไฟนะคะ ที่ความร้อน หนึ่งร้อยแปดสิบ องศานะคะ ใช้เวลา สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีเนี่ยค่ะ เปิดออกมาก็จะแบบว่า อืม ฉ่ำๆวาวๆแบบนี้แหละค่ะ สุดยอดเลยค่ะทุกคนค่ะ เด็กน้อยบ้านนี้คือชอบมากค่ะ ขอห่อกับข้าวไปโรงเรียนทุกวันเลยค่ะ ลองไปทำดูเด้อจ้ะ นี่สำหรับบ้านไหนที่ลูกๆเบื่ออาหารนะคะ รับรองว่าเมนูนี้นะคะเด็ดมากค่ะ นี่จ้ะทุกคนค่ะ เสร็จแล้วก็จะห่อให้เด็กน้อยไปโรงเรียนกันแล้วจ้า พร้อมเสิร์ฟนะคะ กินต่อไม่รอแล้วนะ ฝากกดไลค์กดแชร์ติดตามนะคะ เป็นกำลังใจให้ช่องด้วยนะคะ เมนูครั้งหน้านะคะ จะพาทำเมนูอะไรนั้นรอติดตามเลยค่ะ